สวัสดีครับ นี่พี่น้อง มาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์นี่ครับ ได้ตำหอยแครงใส่ข้าวโพดใส่อันหมูยอครับพี่น้องครับ พี่น้องมาแซ่บๆนำกัน แล้วก็ทอดหมูครับ ทอดไก่นิโกก็มีนี่ครับ ทุเรียนครับพี่น้องแซ่บๆมาแซ่บๆอื้อหือนี่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลย มาชมกันเบิ่งหนุ่มบุรีรัมย์สิกินให้เบิ่งกินเสร็จแล้วสิไล่ขายทุเรียนต่อพี่น้องนี่มาเด้อผู้ใดอยากซื้อทุเรียนนี่พี่น้องแซ่บๆคำโอใหญ่ๆเลย มาแม่เฮ้ย
เออเออเออ
นี่อื้อหือเต็มปากเต็มคำดีซะเหลือเกินพี่น้องบักถั่วบักข้าวโพด
โพด ไปสตอกับนี้คือเป็นน้องแซ่บนะ
อื้อหือ
พักไว้ก่อนนะสตอแซ่บพี่น้อง
ข้าวเหนียวของนี่
นี่ครับหมูทอด
เออลืมเอาอันสตอแกะใส่เนาะ
นี่หมูทอดพี่น้องอื้อหือครับครับอื้อพี่น้องบ่ได้ใส่บักนาวใส่น้ำมะขามดอง
น้ำมะขาม
อันนี้ฮะเนาะ
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกนะมันแซ่บกว่าบักนาวตำน้ำมันข้าบ่ดอง
พี่น้องให้บอกเบิ่ง
มันง่ายๆโพด
ให้โฟกัสหน่วยใหญ่แซ่บเฮ้ยมเลยนะบ่ต้องเอาใส่ช้อน
เดี๋ยวก็แกะก่อนอือหือ
กึบ กึดปั๊บเลย
อืม
อร่อยไหม
อืม
ลวกแค่นี้
เต็มปากเต็มคำ
พี่น้องแซ่บ
อืม
นี่แซ่บบ่
แซ่บเลยเนาะ
เนาะ มันส้มออกนัวๆไหมใส่น้ำมะขามไหมพี่น้อง
มื้อนี้เขาบ่หยังคือบ่เด่น
หืม
มันแดดมันถามเขาเลยบ่กล้า
พี่น้องแม่ค้าเบิ่งด้านข้างคือแม่น้ำหนึ่งแท้วะ
ป๊าด
ไหน พี่น้อง
ลูกใหญ่อีกดีพี่น้อง
เอาแต่เปียกให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
บ่เนาะ
นี่ต้องจั่งซี้พี่น้องเนี่ย แซ่บ
ลูกใหญ่กินแบบสะใจ
โจ๊ะๆ เอาน้ำใส่ก่อน ตักน้ำใส่ มาพี่น้อง อื้อหือ สุดยอด แซ่บแท้วะ นี่เด้อพี่น้อง FC ผู้ใดอยากกินทุเรียนครับ สั่งมา พู้นกำลังแพ็คให้ลูกค้าอยู่ หิวข้าว ทุเรียนแซ่บๆ แม่ค้าพู้น สาวนครพนมเพิ่นหิวข้าว หนุ่มบุรีรัมย์ไปเฮ็ดข้าวมาให้กินแล้ว
มากับต่อ
เมื่อวานขายไปรวมเทิงของน้องชายพร้อม เทิงของเจ้าของพร้อม
เมื่อวาน
300 กว่ากิโลครับพี่น้อง
โอ้ 400-500 ไปแล้วเนาะ
300 400 โลเมื่อวานครับพี่น้อง ส่งหมดแล้ว อันนี้ล็อตใหม่
ส่งจริงนะคะ ไม่ต้องกลัวแม่ค้าโกงนะคะ ส่งจริงๆ
โอ้ แซ่บพี่น้อง นี่ ตำหอยแครงหน่วยใหญ่ ต้องจับ กินเต็มปากเต็มคำดีเนาะเฮ้ยเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นหอยหยัง
หอยแครงแล้วเนาะ
หอยแครง หอยแครงธรรมชาติ หอยแครงเลยนะ
นี่ พี่น้อง แซ่บ
หอยแครงแล้วมันคือเป็นมันเนี่ย
เปียกบาง คิดฮอดพ่อเฒ่าเลยพี่น้อง กินจั่งซี้
คือน้ำมัน น่าหอยแครง หอยแครง แกะบ่ได้จ้ะ ผมแกะเอา
สาวนครพนม
โอ้ยย้อย
ตำแซ่บบ่เฮ้ยมื้อนี้ สุดยอดเลยเนาะ รสชาติกลมกล่อมเลยพี่น้อง
บักขามมันแท้ บักขาม
หมูแดดเดียว สั่งได้เด้อพี่น้อง หมูแดดเดียว
โลละ 170 จังขึ้นขายโลละบาท เนื้อติดมัน ก้อยเป็นเสร็จ
ช่วงนี้ต้องเอ็ดหมูแดดเดียวไว้กินเพราะว่าออกไปใส่กันยาก
อืม หมูแดดเดียวยายตุ่ม
มันมีแต่ตากันซื้อดอกมันเลยบ่เห็น
นี่ โอ้แซ่บ
เฮ็ดโลนึงก็ได้หลายคาบอยู่เด้หมูแดดเดียว คาบละจานละจาน
นี่พี่น้อง
คุณยังก็อิ่มดีอยู่ ตอนแรกนะเบิดข้าวเหนียวเป็นปั๊ม
อืม โอ้เป็นตาซื้อกินอยู่พี่น้องหน่วยใหญ่ๆเนี่ย แต่มันเต็มปากเต็มคำดีไหม อืม ตักน้ำเข้าไป จ้วย อืม
ก็ ซื้อไว้ร้อยหนึ่งบ่เบิดจักเดียว
ลูกก็ค่ะ หมูอ้วนแกใส่ถุงมือ
<coughs> ฮะ แซ่บพี่น้อง
มื้อวันผ่าบ่
มันพระใหญ่พร้อมพระนะ
ศาสนาบ่ยังไงนะ
พระอะไร
มาค่ะ
มาคะ
แม่นอยู่บ่บอกไปทั่ว
บ่อีหยังพืชมือฉัตรมือพืชมงคลน่ะแปะมาขวัญน่ะ
อืม โอ้มีคำสิบอกพี่น้อง <coughs> สาวนครพนม แซ่บหลาย เอากินข้าวหมดแล้วบ่ตักให้
เอ้ยบ่ค่ะ
<coughs> สะตอ โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ
จักสิเว้าออกมาเป็นเสียงหยังแล้วกูจะแปลว่า
อืม
ลืมคนบ่ได้แล้ว
นี่พี่น้องแซ่บหลาย โอ้ย <coughs> ตึงเผ็ด ลงเลยพี่น้อง
โอ้
อืม
คิด
มันเต็มปากเต็มคำดีพี่น้อง อย่าไปหาซื้อกินน้อยๆมันแหยะมันเจ็บมันซั่วสิแกะได้กิน กินหน่วยใหญ่สองสามโตอิ่มโลดพี่น้องแพงก็ช่างมัน เนี่ย โอ้แต่มื้อนี้ตำแซ่บอีหลีหนุ่มบุรีรัมย์ เสียงดังแหน่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางนอก
เออเป็นหยังจังแม่อยู่ก็
อื้อหือ
เผ็ดเนาะ
แซ่บอีหลี ลวกหอยแครงได้พอดีเลย
เผ็ดเผ็ด
ขนมเจ้าของอยู่นั่นเด้
ฮะ
ขนมผู้ใดซื้อมา ทุเรียนในตู้มีเดะล่ะ นี่พี่น้องแซ่บๆ
เพื่อนเด่น
อื้อหือ หมดแอแลดพี่น้อง แซ่บ หอยแครง แซ่บๆ <coughs> พี่น้องมื้อสุดท้ายหอยแครง แซ่บๆ อื้อหือ แซ่บ พี่น้องหมด เฮ็ดแต่น้ำ ครับผู้ใดมัก คลิปนี้ของหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับตำหอยแครงใส่ข้าวโพดครับพี่น้องแซ่บๆนำกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ FC ผู้ใดอยากกินทุเรียนทักมาเด้อครับเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาครับทักมาครับพี่น้องครับส่งให้เมืองนอกบ่ได้ส่งเด้อส่งแต่ในไทย <laughs> ครับไปแล้วครับ